ฝึกและปฏิบัติมา10 กว่าปีแล้วนะคะทำไมใจเรายังไม่นิ่งและตาที่3ทำไมยังไม่เปิดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะวันนี้หมอภาก็จะมาคุยในเรื่องของการฝึกปฏิบัติในเรื่องของรูปแบบตาที่3นะว่าทำไม บางคนหลายๆท่านนะที่ว่าฝึกมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยแต่ทำไมผลลัพธ์หรือความรู้สึกจากภายในมันยังไม่นิ่งไม่สงบใช่ไหมค่ะ หมอภาก็ไม่รู้ว่าหลายๆท่านนะได้ฝึกปฏิบัติมามากน้อยแค่ไหนนะในเรื่องการฝึกปฏิบัติแล้ว เมื่อคิดว่าเมื่อเราฝึกแล้วจิตเรายังไม่สงบเราก็ลองมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเราฝึกสมาธิในรูปแบบที่เราเคยทำอยู่เหมือนเดิมอ่ะเราอาจจะมาเปลี่ยนในรูปแบบใหม่บ้างอาจจะเดินบ้างใช่ไหมหรือเดินจงกรมหรือนั่งฝึกหายใจหรือกำหนดจุดนะแต่ละจุดมั้ง นะบางครั้งก็ยุบหนอพองหนอลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดเป็นลูกแก้วหรือรูปภาพอะไรก็ได้ค่ะหรืออาจจะใช้ในเรื่องของลมหายใจที่ปลายจมูกนะก็ได้หลากหลายวิธีนะลองผลัดเปลี่ยนดูถ้าทำแล้วใจเรารู้สึกมีความสุขใช่ไหมนั่นก็ถือว่าเรามีถูกมาถูกทางแล้วนะและทีนี้เราจะทำอย่างไรให้เข้าถึงจิตใจเราสงบอย่างแท้จริงนะ จริงๆนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งที่หมอภาบอกว่าจะต้องมีการลองเปลี่ยนแปลงนะการฝึกปฏิบัติที่เราเคยทำมาก่อนหน้านั้นคือเป็นในรูปแบบใหม่ๆนะคะค่ะและข้อที่สองหมอภาเคยตอกย้ำและเคยบอกว่าถ้าเราไม่เข้าถึง ตัวตนหรือไม่เข้าถึงภายในของเรา ทำอย่างไรนะ เราก็ไม่สามารถที่จะ เหมือนกับว่าการเชื่อมโยงพลังใช่ พลังจากภายในของเราและพลังจากธรรมชาติมันไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงเข้าถึงกันได้เพราะพลังภายในของเรามันยังไม่เปิดและเรายังไม่เข้าใจฉะนั้น นี่คือกฎนะ กฎอย่างหนึ่งที่หมอภาคิดว่าเป็นกฎเหล็กที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างมากนั่นคือเรียนรู้ในเรื่องของภายในของเรา ทำอย่างไรให้ภายในของเราตื่นทำอย่างไรให้ภายในของเราสามารถที่จะเชื่อม มีปฏิสัมพันธ์กับภายนอกไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอะไรคะ จักรวาลและ ต้นไม้หรือว่าสิ่งอะไรต่างๆที่รอบตัวเราหรือทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะ เราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะ การตื่นรู้ในเรื่องของภายในหมอภาเคยได้ตอกย้ำในคลิปหลายๆคลิปนะที่บอกว่า เราต้องอะไรคะ ฝึกหายใจในการกระตุ้นเข้า8ออก8เนี่ยทำไมเข้า8ออก8เป็นการกระตุ้นภายในของเรา เพื่อ เหมือนกับเราหายใจเข้า นะคะคือเรารู้สึกไงใจเราจดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมคะ การกระตุ้นนี้ใจเราจดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่งและออกมา เราอาจจะใช้ออกนะ ทีแรกท้องป่องใช่ไหมออกมาก็ท้องแฟบ ใช่ไหมฝึกอย่างนี้ก่อนถ้ายังไม่เป็นก็คือให้ฝึกไง ฝึกจนรู้สึกแบบมันมีความชำนาญนะ ถึงค่อยเปลี่ยนไปที่อื่นนะเพราะฉะนั้นคุณจะ ก้าวต่อไปไม่ได้นะค่ะแล้ว เมื่อลมหายใจเข้าอาจจะออกสุดๆ หรือจะใช้ รูปแบบหายใจมีหลายรูปแบบนะหรืออาจจะใช้ในเรื่องของพลังใช่ ได้เหมือนกันนะฝึกไปค่ะลองรู้สึกว่ากระตุ้นภายในอย่างไรบางคนไม่เข้าใจว่าจะกระตุ้นภายในอย่างไรนี่คือเป็นรูปแบบในเรื่องของการหายใจนะที่หมอภาบอกว่าข้อที่2หมอภาบอกว่าให้ตอกย้ำเป็นเรื่องของการกระตุ้นภายในกันนะคะกระตุ้นภายในในตัวตนของเรากระตุ้นในเรื่องของลมหายใจฝึกหายใจกระแทกกระทันให้มันสุดนะแต่ทำอะไรขอให้สำคัญว่าเราต้องทำแบบเชื่อและศรัทธาแบบสุดๆเหมือนกันค่ะ แล้ว เมื่อเรารู้ในเรื่องของลมหายใจแล้วใช่เราเข้าใจแล้วนี้เรามาฝึกในเรื่องของความซาบซึ้งกันสิคะ ซาบซึ้ง ซาบซึ้งกับสิ่งที่เรารักเราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ต้นหญ้าหรือต้นอะไรก็ตามหรือบริการอากาศอะไรก็ตามที่ดีๆอย่างเงี้ยเราก็ฝึกความซาบซึ้งเข้าลึกๆนะ หายใจเข้าออกด้วยคือหมายถึงถ้าเราฝึกนะตรงนั้นอ่ะ เราต้องจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะสมมติว่า เรา กราบไหว้สิ่งบูชานะคือหมายถึงว่า ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือหรือเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เราก็จดจ่ออยู่กับท่านห้ามจิตใจ ห้ามไปทะเลถลายที่อื่นนะจดจ่ออยู่กับตรงนี้ เหมือนเรามีความรู้สึกเหมือน รักและศรัทธา เป็นแบบ ไม่ใช่แค่ร้อยนะต้อง เป็นล้านล้านเท่าเลยนะให้มันรู้สึกเหมือนภายในแบบโอ้โหขนลุกซู่ซ่าเข้ามาแบบเนี้ยคือต้องฝึกทำอย่างนี้นะ คือคุณจะสับสนนะทำทีละอย่าง ทำทีละอย่างไปเถอะมาค่ะว่าฝึกหายใจให้เป็นก่อน ฝึกหายใจให้คล่องก่อน และมาฝึกในเรื่องของ การซาบซึ้งต่อสิ่งหรือจะซาบซึ้งต่อพ่อแม่ก็ได้นะแล้วอย่างน้อยอันนี้คือหมอภาขอให้ทุกคนน่ะ ในวันไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกแบบเหมือนรู้สึก กระตุ้นจากภายในให้ตื่นและรู้สึกแบบมีความแบบคุณต้องมีพลังภายในด้วยรู้สึกว่า และเอาดอกไม้ธูปเทียนน่ะไปกราบพ่อแม่คุณถ้าช่วงนี้ยังไม่มีโอกาสนะ คุณก็โทรศัพท์ไปบอกท่านก่อนก็ได้ว่า วันนี้คือเรามีความปรารถนานะ ที่จะเหมือนว่า กราบเหมือนขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพ่อแม่นะค่ะและให้ท่านให้พรกับเราการกระทำของเรานะต้องทำมาจากข้างในจริงๆนะคือเราต้องลงมือทำเราต้องเชื่อนะในสิ่งที่เราทำณขณะนั้นด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะค่ะ เมื่อเรากระตุ้นรอบตัวแล้วและฝึกซาบซึ้งกับสิ่งที่เรา เคารพและรักอย่างสุดๆการซาบซึ้งก็คือการกตัญญูต่อสิ่งนั้นๆนะคะ หมอภาคือบอกว่า อากาศที่บริสุทธิ์รู้สึกสดชื่นก็ทำไปเถอะค่ะ ทำไปเถอะไม่ต้องไปอายใครนะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่หมอภาอยากจะบอกก็คือ อันนี้คือหมอภาเน้นสำหรับคนที่ว่า จะปลุกภายในอย่างไรให้ตื่นบางครั้ง เราก็ฝึกปฏิบัติไปพุทโธนะโม คือมันรู้สึกว่าภายในมันยังนิ่งอ่ะ คุณไปหาสถานที่ใดที่หนึ่งนะ ที่อาจจะเป็นทะเลภูเขาอะไรที่รู้สึกว่าหรือไร่สวนอะไรที่ก็ได้นะที่มันรู้สึกเหมือนห่างไกลผู้คนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะระเบิดนะ คุณพูดอะไรออกมาก็ได้ให้มันรู้สึกมัน ให้มันสุดๆอ่ะ อาจจะ หมอภาให้ใช้คำพูดนี้แล้วกันนะว่า เปิดตาที่สามแล้วกันนะคือใช้ให้มันตอกย้ำไปไหน เหมือนว่าเราไปยืนอยู่บน จินตนาการว่าเราจะไปยืนอยู่บนหุบเขาที่มีแบบแม่น้ำล้อมรอบมีภูเขาที่เห็นนะ คือ เราจะต้องจินตนาให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะแล้ว ตะโกนออกว่าเปิดตาที่สาม เปิดตาที่สาม เนี่ยคือต้องให้มันสุดจากข้างในเลยนะ ใช้คำพูดนี้ก็ได้นะ พูดให้มันแบบ ก้องทะลุ ถ้าเสียงคือไม่ต้องกลัวว่า หลอดลมมันจะแตกหรืออักเสบนะเราตะโกนเพื่อกระตุ้นภายในให้ตื่น เป็นมันที่จริงแล้วมันมีหลากหลายวิธีนะอันนี้คือเป็นวิธีหนึ่งที่ว่าบางคนรู้สึกว่ามันภายในของคุณมันสลบสลายอ่ะ ภายในมันสลบสลายเราต้อง เค้นมันออกมาให้ได้นะนี่คือจุดสำคัญเป็น บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ หลายๆคนไม่เห็นต้องทำอย่างนี้แต่คุณเชื่อไหมว่าหมอภาเนี่ยเคยผ่านสิ่งนั้นมาแล้วหมอภาเคยทำแล้วทำไมฝึกปฏิบัติมันไม่ได้สักทีนะทำไมนั่งสมาธิไม่ได้นั่งแค่นาที ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแต่ทำไมเมื่อเราฝึกปฏิบัติเรานั่งได้เป็นชั่วโมงดูเวที่เราไม่รู้จาก มันเหมือนว่าตัวเราเบาสบายนั่งเป็นชั่วโมงนะอันเนี้ยคือเหตุการณ์มันจะเปลี่ยนไปฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องคิดไม่ลังเลสงสัยลองทำดูนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ คลื่นหรือพลังที่หมอภาเคยคุยคลิปก่อนหน้าในเรื่องของคลื่นและพลังคือคลื่นและพลังเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะจูนนะ จูนหรือเชื่อมโยงจากจิตวิญญาณของเราได้อย่างลึกซึ้งนะคะค่ะ นั่นก็คือ พลังคลื่นแห่งเสียงเพลง คุณจะเห็นสังเกตได้ง่ายๆว่า แม้แต่ตัวของคุณเองนะ คุณอาจจะ ไม่เต้นไม่เป็นไม่ชอบไม่อะไรเนี่ยแต่พอคุณได้ฟังดนตรีที่เล้าอารมณ์ก็รู้สึก อาจจะเต้นไม่เป็นแต่รู้สึกขยึกขยักได้เหมือนกันใช่ไหมรู้สึก แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ไร้อารมณ์นะได้ฟังเพลงไม่ว่าจะบทไหนก็ยัง ไม่รู้สึกไม่อะไรไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเข้าใจผิดในเรื่องของ ความสงบทางจิตใจว่าไม่รับรู้อะไรไม่จริงนะ คุณสงบอีกในรูปแบบหนึ่งนะต้องเรียนรู้และต้องรู้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ หาคลื่นพลังนะอาจจะฟังคลื่นพลังแต่บางคนอาจจะ ตรงนี้ก็คือเราใช้ในคลื่นพลังปกติกันก็ได้ให้ใจเราเคลื่อนไหวกับเสียงเพลงหรือบรรเลงเพลงนะ ถ้าคุณช่วงเนี้ยถือว่าคุณอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหม คุณอาจจะเปิดเพลง ให้ดังพอประมาณนะเดี๋ยวข้างห้องเขาจะ รบกวนข้างห้องเขานะเดี๋ยวเขาจะมีปัญหากัน ให้ดังพอประมาณคิดว่าและคุณก็ปิดไฟให้มันมืดเลยนะ ถ้าคุณมีสามีภรรยาหรืออะไรก็คุยกันนะปิดไฟให้มันมืดแล้วเปิดเสียงเพลงแล้วคุณก็หลับตาแบบ คุณอยากจะเต้นในท่าไหนก็ได้ อยากจะทำอะไรที่คุณอยากทำอ่ะ เต้นโยกซ้ายโยกขวา โยกหน้าโยกหลัง โอ้เป็นโลกทั้งโลกเป็นของคุณคนเดียวต้องให้มันหลุดไปอย่างนี้นะเพราะ สิ่งที่หมอภาพูดนี่คือหมอภาเคยทำมาแล้ว ค่ะหมอภาเป็นคนที่แบบเหมือนที่เคยหมอภาเคยบอกว่าด้วยวัยเด็กของหมอภาคือการเจริญเติบโตมาคือเป็นครอบครัวที่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าพอโตขึ้นมาเหมือนมีความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวกับแม่นะแล้วพี่ๆเนี่ยเขาก็ไปทำงานอะไรกันใช่ไหมคือไปทำงานต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยต่างจังหวัดไปไกลเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราอยู่คนเดียว บางครั้งก็เลยแบบชอบอยู่นิ่งๆไม่ชอบทำอะไรเงี้ย เลยพอมีปัญหาก็รู้สึกแบบเหมือนชีวิตอะ ไม่สุงสิงอะไรกับใครเงียบๆเฉยๆช้าๆอยู่อะไรเงี้ยพอเรา มาสนใจในเรื่องของการฝึกปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็มันไปไม่สุดสักทีอ่ะฉะนั้น จึงต้องทำ และหมอภาก็ได้ไปเรียนรู้ในสิ่งตรงนี้กับอาจารย์คนหนึ่งนะคืออาจารย์มงคลเนี่ยท่านได้สอนหมอภาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและเราก็ได้มาฝึกปฏิบัติต่อยอดของเราเองนะหมอภาเป็นคนที่ว่าเหมือน คือพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสบอกว่า อย่าเมื่อได้รับฟังอะไรเงี้ยอย่าเชื่อ นะ อย่าเชื่อในขณะที่เรายังไม่ได้ กระทำ หรือได้พิสูจน์ด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นคุณต้องนำสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระที่คนปฏิบัติธรรมทั้งหลายอาจจะคิดว่า สิ่งเหล่านี้ต้องมาเกี่ยวข้องทางจิตด้วยเหรอ ใช่เพราะฉะนั้นคุณลองฝึกดูก่อนแล้วคุณจะรู้สึกดีนะ หมอภาเมื่อก่อนหมอภาเต้นไม่เป็นแต่ตอนนี้คือ ร้องเพลงไม่ได้จังหวะทำนองก็อยากจะร้องเปล่งเสียงออกไปเถอะค่ะ อยากร้อง อยากเต้น โอ้โหหมอภาก็จะทำแบบเต็มที่เหมือนกันนะสุดๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยฉะนั้น อย่าลังเลสงสัยนะหมอภาบอกแล้วอย่าลังเลสงสัย ลงมือทำ พิสูจน์ว่าสิ่งนั้นทำให้ใจคุณโปร่งโล่งสบายได้ไหมนะแต่ทำทีละอย่าง ฝึกหายใจก่อนเพราะการฝึกหายใจคือลมปราณที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง ได้อย่างแท้จริงนะค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้ว ลองมาดูว่า คุณลองมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนวิธีในการฝึกปฏิบัติของคุณและมันจะดีขึ้นไหม นะคะบ๊ายบายรักนะคะจากใจค่ะ